สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อสว่างแดนดินครับ ยินดีครับต้อนรับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เพื่อนเก่าให้กำลังใจด่วนๆครับเพื่อนเก่าฝากคอมเมนต์ไว้ครับ 2-3 เมื่อพ่อสิไปเยี่ยมไปยาม ขอบคุณทุกการติดตามครับ การกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งติ้งติ้ง เมื่อเนี่ยพ่อสว่างแดนดิน15มาอัปเดต การก่อสร้างครับ สถานีตลาดมีน ว่าสิเป็นจังใด เขาเดือน กันยายนครับพี่น้องล่าสุด เพิ่นสร้างกันฮอดไซแล้ว ไปพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกัน สถานีตลาดมีนสายสีชมพูไปครับ นี่เป็นล่างเพิ่นครับน้องหวานเย็น เพิ่นสิมาจากคุณนะครับล่างกำแหง เบิ่งด้านบนครับด้านหน้าสิเป็นตลาดมีนครับ ตลาดเก่าตลาดใหม่ป้าพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันบรรยากาศโดยรอบย่างไปน้ำกันครับ กดไลค์กดติดตามได้ด้วยครับพี่น้องกระดิ่งติ้งติ้งไปครับหน้าผมจะเป็นตลาดเก่าพี่น้อง ตลาดมีนตลาดเก่าครับ ข้องสามว่าพี่น้อง ไปย่างมาน้ำกันครับ บรรยากาศโดยรอบครับ สถานีตลาดมีนพี่น้อง ด้านนั้นจะมาจาก ถนนล่มเก้าพี่น้อง <coughs> ถนนล่มเก้า สายสีชมพูโอ้คุณน่ะล่างเพิ่น อัปเดตล่าสุดครับกันยายนพี่น้อง สถานีตลาดมีนครับ บรรยากาศโดยรอบครับพี่น้อง ผู้ใดอยู่แถวมีนคอมเมนต์มาได้นะครับ อัมพรที่ภาพอัปเดตการก่อสร้างสถานีตลาดมีนสายสีชมพูพี่น้อง ไปเบิ้งโดยรอบกันครับย่างไปน้ำกันครับเพื่อนด้านหน้าผมจะเป็นตลาดมีนครับพี่น้องทางออก ตลาดไม้ครับตลาดไม้ ขายผักขายหญ้า สร้างเสร็จแล้วเนี่ยโอ้บรรยากาศพี่น้องก็จะ เดินทางสะดวกครับพี่น้อง ปูนครับสถานีตลาดมีน รถไฟฟ้าสายสีชมพูพี่น้อง ไปเบื้องก้ามพรครับพี่น้องว่าจะเป็นยังไง ไปครับพี่น้องย่างเบื้องน้ำกัน
หรือต้องการเหยื่อกำจัดจิ้งจกชนิดครีมไม่ว่าจะเป็นจิ้งจกแมงมุมแมลงสาบก็ได้ผลแน่นอนครับมันจะมากินและตายไม่
บรรยากาศตลาดมีนพี่น้อง
ขวดละ20 บาท
ด้านนอก
ขวด50 บาท
ด้านหน้าผมจะเป็นตลาดมีนครับ ศูนย์การค้ามีนบุรี คนเงียบๆพี่น้องคนบ่หลาย คนบ่หลายครับ ตลาดมีนเฮา ไปครับตามกันต่อครับ ไปครับอัปเดตสถานีตลาดมีนบุรีพี่น้อง ว่าจะเป็นยังไงการก่อสร้างเพิ่นสร้างได้หลายนะครับพี่น้อง สถานีตลาดมีน สายสีชมพูครับรองรับการ เดินรถเปิดวิ่ง ทดลองวิ่งปีหน้าพี่น้อง สถานีตลาดมีนครับ อัปเดตการก่อสร้างครับพี่น้องล่าสุดมันเป็นยังไง มันสร้างได้หลายครับพี่น้อง มาแล้วครับตามกันต่อ สร้างได้หลายแล้วครับพี่น้องคุณนะ ทางขึ้นทางลงสะพานเพิ่น สถานีใหญ่ครับ เป็นเครื่องตลาดเครื่องศูนย์การค้าพี่น้อง ไปครับตามตอนครับ บันได ทางขึ้นครับตั้งบันไดเลื่อน พร้อมแล้วครับสถานีมีนบุรี ก็เป็นสถานีใหญ่ครับ ผู้ใดอยู่แถวตลาดมีนก็ คอมเมนต์กับมันได้นะครับเด้อพี่น้อง ตลาดมีน ส่วนข้างหน้าผมจะเป็น จตุจักร2ครับ ตลาดจตุจักร2พี่น้อง นี่เป็นทางเข้าตลาดจตุจักร2พี่น้อง นี่ DIY พอ สะดวกครับพี่น้องเบื้อง บรรยากาศอัปเดตล่าสุดครับ สถานีตลาดมีนพี่น้อง รถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ การก่อสร้างล่าสุดพี่น้อง อยู่นี่มีทั้งตลาดมีทั้ง ศูนย์การค้ามีทั้ง ชุมทางรถเมล์รถ สองแถววินมอเตอร์ไซค์ครับพี่น้อง สถานีเป็นสร้างได้ไงครับรองรับการเปิดปีหน้าแล้วพี่น้อง แต่พี่น้องเห็น การก่อสร้างครับล่าสุด กันยายนพี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้สถานีไงครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันต่อ ตามติดสถานีตลาดมีนพี่น้อง กันยายนเป็นก่อสร้างฮอดไซแล้ว บันไดทางขึ้นทางลงก็เรียบร้อยครับพี่น้อง จำครับ โอ้สวยงาม ใกล้ที่ได้เปิดไส้แล้วปีหน้าเนี่ย สร้างได้เร็วครับสร้างได้เร็ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพรสว่างแดนดินครับพี่น้อง อัปเดตล่าสุดครับ กันยายนพี่น้องต้นเดือน สถานีตลาดมีนเป็นยังไงแล้ว เบิ่งบรรยากาศโดยรอบพี่น้อง สถานีมีนพัฒนาสถานีตลาดมีนพี่น้องสายสีชมพูครับ บรรยากาศครับการก่อสร้างสถานีตลาดมีนพี่น้อง ใกล้แล้วครับใกล้แล้วแล้วปีหน้าเพิ่งจะเปิดแล้วครับพี่น้อง ปีหน้าเพิ่งจะเปิดมันสร้างได้ไรครับ สถานีหนองหวานเย็นสีชมพูพี่น้อง สถานีหวานเย็นครับ งามพี่น้องงามงาม นี่เป็นทางลิฟต์ครับลิฟต์โดยสาร สำหรับผู้พิการครับพี่น้องก็มีครับ เรียบคนสำหรับคนพิการครับพี่น้อง สถานีตลาดมีนบุรีครับ สายสีชมพูครับ อัปเดตการก่อสร้างล่าสุดครับกันยายนพี่น้อง ไปเบิ้งบรรยากาศโดยรอบครับ ตลาดจตุจักร2มันว่าไปครับ เบิ้งบรรยากาศกันครับ อัปเดตครับการก่อสร้างครับสถานีตลาดมีน สายสีชมพูพี่น้อง ฟังคุณที่เป็นจตุจักร2ล่าสุดการก่อสร้างมันเป็นยังไงพี่น้อง ไปครับตามติดกำพร สถานีใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เป็นแหล่งชุมชนเป็นทั้งตลาดทั้งห้างสรรพสินค้าครับ สถานที่ราชการอยู่ แถวตลาดมีนเนี่ยนะครับพี่น้อง การก่อสร้างเพิ่น อันนี้จะเป็นลิฟต์โดยสารครับ ลิฟต์โดยสารคนพิการ ก่อนที่พาพี่น้องย่าง ว่าเบิ่งการก่อสร้างสถานีตลาดมีนเป็นยังไง ฟุตบาทก็จะแคบแน่นอนพี่น้อง แต่มาย่างทางข้างล่างนี่ล่ะ สถานีตลาดมี เอาให้จุใจเลยครับพี่น้อง สะพานครับทางขึ้นทางลง ทางเดินอาจจะเป็น บันไดเลื่อนพี่น้องบันไดเลื่อนเป็นติดตั้งแล้วบันไดเลื่อน เพิ่นก็ติดตั้งแล้ว สถานีหนองหวานเย็นนี่คืองามแท้ กดไลค์กดติดตามพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศล่าสุดเป็นยังไง ไอ้เบิ่ง อำเภอได้เบิ่งบรรยากาศโดยรอบครับสถานีตลาดมีนทั้งสองฝั่งครับ ฝั่งขาเข้ากับฝั่งขาออก ล่าสุด อัปเดตครับการก่อสร้าง สถานีตลาดมีนบุรีครับพี่น้อง สายสีชมพูครับว่าเป็นยังไง ก็จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับชอบคลิปนี้พี่น้อง อัปเดตล่าสุดครับ ปลายปีหน้าจะเปิดแล้วว่าซ่านเพิ่นว่า ปีหน้าจะเปิดแล้วพี่น้อง ปีหน้าจะเปิดให้ชั่วคราวนี่ละ ทางยงทางยางครับ เป็นสร้างได้หลายแล้วพี่น้อง อัปเดตล่าสุด ใครอยู่แถวมีนบุรีคอมเมนต์มาได้นะครับพี่น้อง นะครับทางยางทางฟุตบาทเพื่อนกะลบเลี่ยงครับพี่น้อง บรรยากาศครับสถานีตลาดมีนพี่น้อง เป็นแบบนี้แหละครับล่าสุด สถานีตลาดมีนครับพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบพี่น้อง สองตรงสองแถวก็โอ้เพียบครับพี่น้อง งามพี่น้องงามงามงาม ตลาดมาร์เก็ตพาเลท ตลาดมีนบุรีครับท่านผู้ชม
สูตรใหม่กินเชื้อตายทั้งรังเหยื่อกำจัดหนูครีมกำจัดจิ้งจก
อัมพรพาเบิง
กำจัดมดแมลง
สถานีตลาดมีนบุรีครับ
คุณภาพราคาจาก
รถไฟฟ้าสายสีชมพูพี่น้อง
โดยบริษัท
ก็เลยเบิ่งโดยรอบของตลาดมีนว่าเป็นไง คึกคักบ่ พรพายางเลาะ ตลาดพี่น้อง
ไม่ไหวจะมา75 บาทมัน2,000 กว่าบาท
พายางตลาดเก่าพี่น้อง ตลาดเก่ามินบุรี ของกะตึกๆหลายอยู่ครับพี่น้อง บ่แพงครับ พอซื้อพี่น้อง อัมพรก็ ขอบคุณนะครับทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจครับอัมพรสว่างแดนดินครับพี่น้อง ล่าสุดครับสถานีมินบุรี พบกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะสวัสดีครับ